โอเค เราจะพิมพ์คำว่า YouTube เนี่ย แต่ว่าเราจะกด tab ก่อนที่จะพิมพ์คำว่า YouTube เสร็จแล้วให้มัน search ได้เลยทำยังไง มาดูกัน มาที่จุดจุดจุดสามจุดนี้ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่เครื่องมือการค้นหา เราสามารถเข้า URL ตัวนี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจกดจุด 3 จุดนะก็ไปที่ Chrome Setting Search จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนี่ ก็จะเห็นขีด 3 ขีด ก่อนอื่นเลยหาคำว่า YouTube ก่อน จะเห็นว่ามีเว็บ YouTube โผล่ขึ้นมา ก็คือให้ลบตัวเก่าทิ้งออกไปให้หมด อ่ะทีนี้ key มันอยู่ตรงนี้ ก่อนจะลบทิ้งเนี่ยให้กด edit ก่อน แล้วดูตัวที่มันมี result search query อะไรตัวเนี้ย เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ลิงก์ให้อะส่วนไอ้ URL shortcut เนี่ย ก็ให้พิมพ์คำว่า youtube.com เฉยๆ เดี๋ยวทีนี้เราจะพามาดูว่า หลังจากที่เราลบ youtube.com/taiwan/ อะไรพวก Korea ไปแล้วเนี่ย แล้วก็เก็บตัวนี้ไว้ตัวเดียวเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถพิมพ์ YouTube แล้วกด tab ได้ละ เห็นนะ ใช้ได้ละ ฮ่าฮ่าฮ่า